สวัสดีครับ ผมนายไชยวัฒน์ ฮุยทา
สวัสดีครับ ผมนายทศพร เนตรแสงสี
ใบงานที่ แปด ให้นักศึกษาออกแบบ Ladder Diagram พร้อมทั้ง HMI การแสดงเวลาของ Timer เมื่อกด On หลอดสีแดงจะติดเป็นเวลา แปด วิ และเมื่อครบ แปด วิ หลอดสีเขียวก็จะติดเป็นเวลา ห้า วินาที เมื่อครบ ห้า วินาที หลอดสีเหลืองก็จะติดเป็นเวลา สาม วินาที แล้วก็หลอดสีแดงก็จะติดวนลูปกลับมาเป็นเรื่อยๆ และเมื่อกด Off ทุกอย่างจะ stop หยุดทั้งหมด ขอบคุณครับ ใบงานที่ แปดจุดสอง เมื่อกด On หลอดสีแดงจะทำงาน ผ่านเวลาไป สอง วินาที หลอดสีเขียวเลี้ยวขวาจะทำงานต่อเป็นเวลา ห้า วินาที และจะหยุดประมาณวิที่ เจ็ด ก่อนหนึ่งวิที่ แปด และหลอดสีเขียวทางตรงจะทำงานเป็นเวลา ห้า วินาที และหลอดสีเหลืองจะทำงานเวลา สาม วินาที แล้วก็จะกลับไปหลอดสีแดงวนลูปไปเรื่อยๆ และเมื่อกด Off ทุกอย่างจะหยุดทำงาน ขอบคุณครับ